สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมเนาะวันนี้ป้าอ้อยก็จะมาทำบอนซี่ ป้าอ้อยก็ยังคงมีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆเหมือนเดิม แต่ว่าก็อาจจะเดือนละ ครั้งที่ลงมาทำให้เนาะพอช่วงนี้ฝนตกบอนซี่สวยป้าอ้อยก็จะ มาทำบอนซี่ให้ดูบอนซี่ของป้าอ้อยส่วนมากจะเป็นบอนเก่าบอนโบราณนะจ๊ะ จะไม่ค่อยมีบอนตัวใหม่ใครที่สะสมบอนเก่าก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะ วันนี้ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนป้าอ้อยก็จะขายแล้วจะทำคลิปไว้นี่แหละนะจ๊ะ ก็จะลงคลิปจะได้กี่วันไม่รู้เนาะเพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อได้หรือใครสนใจต้นไม้ก็สามารถทักสอบถามได้ตลอดเวลาเพราะว่าป้าอ้อยก็จะให้ยายแพ็คที่บ้าน อาจจะแพ็คไม่ไหวเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะจ๊ะยายแพ็คดียายจะแพ็คส่งให้ตามครบทุกคนนะจ๊ะพอป้าอ้อยจะทำตารางมาให้ยายเรียบร้อยไม่ต้องกังวลเนาะแต่อาจจะช้านิดนึงเพราะยายคนเดียวจ้ะนี่ อันนี้เรามาเริ่มจากต้นแรกเลยนะจ๊ะ ต้นแรกนี่ชื่อว่า ถนนราชดำเนินนี่ให้ประจักถนนราชดำเนินนี่เนาะเขาจะกัดสีแดงแบบนี้อันนี้มีต้นเดียว แต่ไม้มีหัวไม้เก้าไม้มีหัวบอนยุบทางนั้นจะถนนราชดำเนิน อันนี้ป้าอ้อยข้อที่80 บาท ราชดำเนิน80นะจ๊ะ80 บาท ต่อไป อันนี้บอนเก่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงได้ง่ายๆนะก็เลี้ยงยากอยู่นะเลี้ยงไม่ขึ้นก็มีนะหัวเป็น ก้องๆยังปลูกไม่ขึ้นเลยอันนี้คือโคสุภราชจะ โคสุภราชบอนเก้านี่ มีลูกแล้ว ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่100 บาทโคสุภราช บอนเก้าแต่ก็เลี้ยงยากจ้ะ โคสุภราช100 บาทเพราะว่าเป็น มีหัว มีลูกก็ข้อ100เนาะ อันในที่ไม่นั้นก็ข้อ80นี่ มันก็ราคาสวยตามราคาตามความสวย อันนี้นางกิรินีเทวีนี่ อันนี้มี3ต้นเลยในหนึ่งกระถางฟอร์มกอแล้วก็มีลูกนี่ ช่วงฤดูฝนบอนจะช้ำใบช้ำน้ำเนาะนี่เพื่อนๆแบบนี้นะจ๊ะไม่ต้องเป็นกังวลเด้อเด็ดทิ้งเลยเพราะป้าอ้อยเป็นบอนนอกตู้อันนี้ฟอร์มกอนะจ๊ะมี3ต้นแล้วก็มีลูกด้วยป้าอ้อยข้อที่130นางกิรินีเทวี บอนพวกเนี้ยยิ่งเก่ายิ่งสวยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะไอ้นี้นะเนี่ย เห็นไหมมันสวยนะจ๊ะความสวยนี่มีอยู่เนาะนางกิรินีเทวี 130นะจ๊ะ เพราะว่ามีซ่านต้นเลย แล้วก็มีลูกอีกนี่ ยังไงก็สวยให้ดูนี่เนาะจ๊ะ นางกิรินีเทวี ค่าส่งของป้าอ้อยก็คือหลังละ85 บาทนะจ๊ะ เพราะค่าขนส่งเขาขึ้นเนาะ ใครที่ขนส่งอยู่ก็รู้ป้าอ้อยข้อที่85 บาท ต่อไปอันนี้คือพระลักษณ์ นี่พระลักษณ์ไม่ใช่พระรามขอโทษ อันนี้พระราม มีต้นเดียวแต่หัวใหญ่เพื่อนๆ เอ๊ะพระรามเรามีป่ะยาย มีใช่ไหมเอาไว้ทำพันธุ์นะไม่ใช่พระลักษณ์นะ อันนี้แบ่งได้หนึ่งต้นเนาะพระรามนี่ร้อยข้อที่100 บาทจากพระราม เพราะว่าไม่มีแล้วเด้ห้ายากเด้ พระลักษณ์ป้าอ้อยก็เก็บแล้วใส่กระถางปูนไปแล้วยายเก็บให้ไม่ค่ายแล้วเอาไว้ทำพันธุ์ อันนี้พระราม พระรามข้อ100 บาทจ้ะ พระรามต้นใหญ่สูงไม่ได้เอาโคตรน้ำมานั้นก็เนี่ยก็ดูปากกาเนาะไม่ต้องกังวล นี่ใหญ่จริงดูใบ ดูใบกับมือซะก่อน ต่อไป อันนี้ พรมลือซี่ พรมลือซี่นี่ อันนี้ก็เป็นกอเหมือนกันให้ดูมีลูกด้วยมีลูกเห็นไหมมีลูกแงแงแงยังไงวะ นั่นแหละนี่ พรมลือซี่กระทั่งนี่ป้าอ้อยข้อที่150 บาทเพื่อน แน่นๆเลยมี5-6 ต้นแหละ ไม่ต้องกังวล พรมลือซี่150 บาท บางคนจะว่าเอ้ยเมื่อวันนั้น80เอ้ยวันนั้นมันมีต้นเดียวดิวันนี้มันเป็นกอ มันผิดกันจ้าสวยกว่าจ้านี่บอกแล้วค่ายตามความสวยเนาะหมายของเรา150 บาทผมหรือซี่ ปล่อยข้อยกเก็บแป๊บหนึ่ง อันนี้ค่ายแล้วจะได้ไว้ลงคลิป เดี๋ยวยายจะได้ไม่ลง ชอบลงด้วย อึบอึบ ไม่ลง ต่อไป บึบบึบบึบ โอ้น้ำเยอะ อันนี้ นายมั่นปืนยาวใครที่ยังไม่มี อันนี้มีซี่ต้นเลยนะฟอร์มกอ นายมั่นปืนยาวป้าอ้อยข้อที่150 บาทเหมือนกันจ้ะโอ้ยดูรอดสะก้อนอวบอั้น สวยงามตามทองเลี้ยงเพื่อนๆบอนเก้าจ้า150 บาทเพราะมี สามต้นมีลูกต้นเป็นสี่ต้นแหละไม้หัวทางนั้นนะจ๊ะ150 บาท นายมั่น วันนี้ส่วนมากก็จะเป็นฟอร์มกอนะแต่อยู่กระทั่งหกเพื่อนๆต้องไปไอ้นี่เอาเองนี่นายมัน150 บาทสวยๆแบบนี้เลย ดูรอดไหมสินอกอวบๆเนาะ นายมัน เดี๋ยว ป้าอ้อยข้อไอ้นี้แน่ น้ำมันหยดน้ำมันหยด ตังมาไปเก็บในบ้านแล้วไง เดี๋ยวก่อน เขายังไม่ได้ไปหรอก เดี๋ยวออกไป เดี๋ยวออกไปข้างนอก แป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง ไว้รดต้นไม้ก่อน มาต่อไปอันนี้ อยู่ดั้งเดิม ยังไงก็สวยเนี่ย ของป้าอ้อยอะใบมันอาจจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยมันช้ำน้ำมันนอกตู้ไงจ๊ะเพื่อนๆเอาที่รับได้อะจ๊ะให้เข้าใจถ้ามันไม่สวยเพื่อนๆก็ตัดออกเดี๋ยวใบไม้มันก็ออกสวยเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ทศกัณฐ์ มีสี่ต้นเลย ทศกัณฐ์กระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่100ข้อที่100 บาทเพราะมันยังกัดลายไม่สวยเนาะแต่มันเริ่มกัดลายมาแล้ว ทศกัณฐ์100 บาท มีสี่ต้นเด้อเท่ากับต้น25 บาทเองนี่100ทศกัณฐ์ ต่อไปอันนี้ พิกุลทองบอนเก้าพิกุลทองใครยังไม่มีเอาไปสะสมพอเขาแก่แล้วเขาจะกลายเป็นสีแดงทั้งใบนะจ๊ะ อันนี้พอ80 บาท พิกุลทอง พิกุลทองข้อ80ปากกาไม่เห็นอีก80นี่พิกุลทอง80 บาท มี3 ใบสวย บอนพวกนี้เลี้ยงง่ายดูรากที่ทะลุแล้ว อันนี้โอ้อันนี้เราจะเอาไว้ไหมเนาะอันนี้คชคงจ้ะ ก็โอ้เลี้ยงยากอยู่นะห้องป้าอ้อยก็มีเยอะแต่มันไม่ค่อยจะโตจะสวย อันนี้ ซ้ำหัวลูกด้วยคชคงกอนี้นี่เห็นป่ะจ๊ะคุณซี่คชคงอันนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท คชคง150 150เนาะอันนี้โคชคงกล้องป้าอ้อยมันมีวันที่เปล่าไม่ต้องไปดูวันที่เนาะในกล้องเพราะว่า ป้าอ้อยทำงานไงเขาต้องให้ส่งรู้ว่ามันต้องมีวันที่ป้าอ้อยขี้เกียจเอาออกทำตั้งไม่เป็น นี่นะจ๊ะ นี่ เห็นปะ มีรากด้วย คชโคง150ฟอร์มกอนะจ๊ะ ต่อไป อันนี้เมื่อกี้พระรามอันนี้พระลักษณ์ ใครอยากได้พระลักษณ์เอาไป ซ่องต้นนะจ๊ะพระลักษณ์มีซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่130เพื่อนๆมีซ่องต้น พระรามนั้นต้นเดียวพระลักษณ์มีซ่อง โอ้ขอโทษ พูดผิดอันนี้เป็นเจ้าคุณพระคลัง จำผิดจะเจ้าคุณพระคลังอันนี้เจ้าคุณพระคลังมีซ่องต้นอันนี้ยุตับเทวดาประจำเส้าเรือนบอนเก้าอีกนะจ๊ะเนี่ยไม่ค่อยมีเนาะ เจ้าคุณพระคลังก็อ้อยข้อที่130ของเราก็เหมือนกันหมดนี่เจ้าคุณพระคลัง เก็บไว้มันก่อน
เจ้าคุณของแม่มี
ต่อไป อันนี้เป็นบอนเก่า บอนเก่าที่นั่นแหละมันก็ธรรมดาธรรมดาแต่มันก็คือเก่าไงอันนี้มีหัวซ่องหัวนอขึ้นตรงนี้อีกแล้วนะนี่เห็นป่ะนอหนึ่งนี่โอ้ยขึ้นเยอะอยู่ เต็มไปหมดเลย1 2 3มี3 4 4 5นอเลยนี่กำลังขึ้นนี่ให้ดูไม่โกหกเต็มหมดเลยและนี่ก็ขึ้นมาต้นนี้ อันนี้จะเป็นกอใหญ่เลยนะนี่อันนี้คือกระเบนแดง ใครจะรับบอนเก้ากระเบนแดงต้นนี้กระเบนแดงจะมีสะพานนะจ๊ะเนี่ยแบบนี้นะ ถ้าเกิดเป็นแดงเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะจ๊ะกระเบนแดงทรงเขาก็จะเมื่อนเนี่ย ปลากระเบนแบบนี้เนาะเขาจะมีสะพานนะจ๊ะ จะบอกว่านอกขึ้นเยอะมากเป็น10แหละเพื่อนๆกระเบนแดงบอนเก้านี่ป้าอ้อยข้อที่150 150ปากกาไม่ออก ปากกาหมดอายุเยอะ150กระเบนแดง อุ้ยนอเยอะมากเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นเนี่ยนอดำๆเนี่ย1 2 3 4เนี่ยตรงนี้ นี่ข้างล่างมีอีกเห็นปะจ๊ะนี่นอทางนั้นเลย150 บาทกระเบนแดง ต่อไป เนี่ยสิแต่ก้อนเยอะมากนี่ไม่มีเลยผ้าก็ไม่ขึ้น นางรากสดเทวี ใครยังไม่มีตับนางต้องการนางรากสด เอาไป100ข้อที่110 บาท รากสดเทวี เดี๋ยวก่อนค่าประกาศไว้ ประกาศไปที่
ปากกาอยู่ในตะกร้า
นางรักสดเทวี ข้อ110 บาทนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลยนี่ สวยๆต่อไป2 4 6ได้1ค่ะต่อไป อะไรล่ะ ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิเดี๋ยวก่อนดึงได้ไหม ใบนี้มันแก่แล้วเนาะดึงเถอะ ไม่ต้องไปเก็บหรอกมันจะได้ดึง ออกยอดใหม่กำลังออกหลอด นี่ อันนี้เศรษฐีสุพรรณ มีห้อยเจดีย์ด้วยทุกคนเศรษฐีสุพรรณมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนี่ซ่องต้นสวยๆเลยนี่เห็นปะหนึ่งต้นซ่องต้นมีหลอดใหม่แล้วเนาะ เศรษฐีสุพรรณอันนี้ป้าอ้อยข้อที่110 บาทเหมือนกัน เป็นไม้ทำยากอยู่นะเศรษฐีสุพรรณเนี่ย ไม่ใช่ทำง่ายๆนะแต่พอกัดซี่แล้วสวยมาก110 บาท เศรษฐีสุพรรณ 2 2 4 6 7ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ยยักษ์วิชุดาโอ้โหนี่มาน่าดุเลยเพื่อนๆสวยนะยักษ์วิชุดาเนี่ยใครจะว่า สวยจริงบอนแบบเนี้ยป้าอ้อยชอบ ยักษ์วิชุดาป้าอ้อยข้อที่130 บาท มีแม่และลูกนี่130 บาทสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็น้าดุด้วยนี่ไม่ใช่น้าว่านนะมันออกแดงแบบนี้เลยเห็นไหม แดงเขี้ยวยักษ์วิชุดา130 บาท130ยักษ์วิชุดา ต่อไป อันนี้มันชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวก่อนบอนเก้าซ้วยอยู่หน้า ชื่อไม่มีป้ายชื่อให้ บันดาลทรัพย์ เนี่ยนะนึกไม่ออกนึกมานมมานานมัน บันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์ร้อยข้อที่150จ้ะ มาครบซี่เลยนะ อันนี้บอนเน้นกระดูก นี่มีหนึ่งต้นใช่ไหม สองต้น ไม่รู้อะต้นใหญ่หนึ่งต้น หนึ่งน่าจะหนึ่งต้นบันดาลทรัพย์จ้ะ150 บาทนี่ต้นใหญ่ๆสูงๆแบบนี้เลยนี่ ต่อไป อันนี้ มีคนท่ามห้าอยู่นะแต่ก้อนเขาบอกอ้อยก็เยอะเยอะ ปีกกินนารีมีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง ปีกกินนารี100 บาท ปีกกินนารี100 บาท ปากกา ไปเนี่ย100 บาทปีกินรีมีซ่องต้นนะจ๊ะ ต้นละ50 บาทไม่แพงหรอกไม้มีหัว นี่นะจ๊ะ แต่ทำไมมันเตี้ยๆเพราะว่ามันอยู่ในร่ม ต่อไป อันนี้ อันนี้ ต่อไปอันนี้นายทองเม่น นายทองเม่นเป็นบอนฟอร์มเตี้ยแต่ก็เลี้ยงยากอยู่นะ มีซ่องต้นนี่ซ่องต้นในหนึ่งกระถาง ทองเม่น ซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่130 บาทจะนายทองเม่น130 130ปากกามันคงจะหมด มีซ่องต้นนะจ๊ะนายทองเม่น130ต่อไปอันนี้คือบอนเก้าเลยเพื่อนๆซ่าวาลินนี่ ซ่าวาลินซ่องต้นอันนี้เป็นบอนเก้าห้ายักษ์ ก็เลยทำคัน ร้อยข้อที่150ได้ไหมซ่าวาลินเนี่ยมีซ่องต้นนะจ๊ะ ซ่าวาลิน150 บาท ซ่าวาลิน150ซ่าวาลิน ต่อไปนี่นะคะได้เท่าไหร่2 4 6 2 4 6เอาละจ๊ะ หมด เอาเท่านี้ก่อนวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆเนาะมาแบ่งปันเพื่อนๆประมาณนี้นะจ๊ะใครคนไหนสนใจก็สามารถโทรหรือ add ไลน์หาป้าอ้อยได้เหมือนเดิมเนาะ แล้วเดี๋ยวป้าอ้อยจะทำคลิปไปก็จะเป็นรูปถ่ายนี่แหละ ส่งให้เพื่อนๆจะเป็นรูปถ่ายแต่ก็จะทำคลิปอย่างนี้แหละเพื่อนๆก็สามารถโทรหรือทักหาป้าอ้อยได้ชอบต้นไหนเดี๋ยวป้าอ้อยจะให้ยายวิดีโอคอลให้ดูนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า